สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Suppanuch Suppanuch นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักภาชนะทำอาหารอีกแบบหนึ่งค่ะ ภาชนะชนิดนี้นะคะทำจากเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่ชาวโมร็อกโกนะคะ ใช้ทำอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงที่เรียกว่า Tajine ค่ะ Tajine นะคะจะมีส่วนประกอบของการอบเนื้อสัตว์ ถั่ว ผลไม้อบแห้งรวมกันนะคะ โดยที่ไม่ใช้น้ำตาลค่ะ แล้วรูปทรงในภาชนะแบบนี้นะคะ ก็คือฝาครอบเขาจะเป็นโดมทรงสูงนี่ค่ะ ปิดลงไปก็จะเป็นการที่ควบแน่นนะคะทำให้ไอน้ำหยดลงไปในนี้แล้วทำให้อาหารสุกค่ะ มีน้ำคลุกคลิกน่ารับประทานมากเลย วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเตรียมการ หรือว่าวิธีที่จะมาทาน้ำมันมะกอกนะคะ ให้เคลือบในส่วนต่างๆ แล้วก็มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ว่าจะทำเมนูอะไรได้บ้าง ติดตามชมนะคะ
เรามาทำการแช่น้ำกันนะคะ จนไล่ฟองอากาศออกให้หมดค่ะ 5 ชั่วโมงขึ้นไปหรือค้างคืนก็ได้ จากนั้นเราก็เอาออกมาให้สะเด็ดน้ำค่ะ ปล่อยให้แห้งสนิทเลยนะคะ เมื่อแห้งดีแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะเคลือบผิวของเครื่องปั้นดินเผานี้กันค่ะ
นี่นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ พร้อมกับแปรงนี้นะคะ เราจะจุ่มแปรงลงไปนะคะ แล้วก็ทาลงไปในเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มทากันเลยนะคะ จุ่มลงไปค่ะ ทาไปให้ทั่วๆนะคะ นี่ค่ะ ทาไปรอบๆเลยค่ะ ให้เคลือบไว้นะคะ
ค่อยๆใช้แปรงนะคะ เกลี่ยไปให้ทั่วๆเลยค่ะ การเกลี่ยให้รอบๆนี้นะคะ จะช่วยเป็นการเคลือบผิวค่ะ เพื่อจะไม่ให้กลิ่นที่ทำจากดินเผาออกมาสู่อาหารนะคะ ชอบภาชนะที่ทำจากธรรมชาติค่ะ และดูสวยงาม แล้วก็หลีกเลี่ยงจากความจำเจที่เราต้องใช้หม้อโดยทั่วๆไปค่ะ ทารอบให้หมดนะคะ แม้แต่ก้นภาชนะเราก็ทาค่ะ ทาทุกส่วนเลยนะคะ ชามใบเล็กๆอย่างนี้นะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยค่ะ ใส่ข้าวก็ได้ ใส่อาหารทานว่างก็ได้ค่ะ ระหว่างรอให้น้ำมันแห้งเราก็มาเตรียมสมุนไพรกันค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บใบเสจนะคะ หรือซาวใบค่ะ พร้อมด้วยโรสแมรี่ เพื่อจะมาทำการทอดกับน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อเคลือบผิวของภาชนะดินเผาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สมุนไพรที่ใช้ก็คือมีกลิ่นที่หอมนะคะ สามารถที่จะเคลือบดินเผาได้ดีเลยค่ะ เมื่อจานใกล้จะแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดกันต่อค่ะ เช็ดทำความสะอาด เอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ ให้แห้งสนิทเลยค่ะ ก็จะได้มาประมาณแบบนี้นะคะ เคลือบไปแล้ว1ชั้นค่ะ ก็จะคล้ายๆกับการที่เรา ทำความสะอาดเตาขนมครกหรือการเผาเตานะคะ ก็จะมีวิธีการทำที่คล้ายๆกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำมันมะกอกที่เหลือนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาสมุนไพร ใบเสจแล้วก็ใบโรสแมรี่นะคะ วางลงไปให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาวางบนเตาไฟได้เลยค่ะ เปิดไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ เครื่องปั้นดินเผานี้นะคะ ความร้อนจากใต้เตาก็จะค่อยๆกระจาย แล้วก็สาเหตุของการเกิดควันนะคะ เนื่องจากน้ำมันมะกอกที่เคลือบผิวอยู่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เผาไปสักระยะหนึ่งควันก็จะค่อยๆจางลงค่ะ แล้วก็จะเอาส้อมนะคะ มาเกลี่ยน้ำมันให้กระจายไปรอบๆเพื่อเคลือบผิวด้านในค่ะ รอจนน้ำมันเดือดเลยนะคะ ควันจะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ยกลงวางพักให้เย็นนะคะ จากนั้นเราเอาฝามาครอบปิดค่ะ เพื่อน้ำมันอโรมาจากสมุนไพร จะได้ซึมซับเคลือบเข้าไปที่ผิวของเครื่องปั้นดินเผานี้นะคะ เมื่อคลายความร้อนเริ่มจะอุ่นๆหรือเย็นแล้วนะคะ เราก็ตักสมุนไพรออกค่ะ พร้อมเทน้ำมันมะกอกออกใส่ในภาชนะอย่างอื่นนะคะ จากนั้นเรามาทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้จานสำหรับที่ทำ Tajine แล้วก็เมนูอื่นๆที่มีอีกมากมายนะคะ จากเครื่องปั้นดินเผาชนิดนี้ ลองมาติดตามรับชมนะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาเสนอบ้าง เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Suppanuch Suppanuch ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ